สวัสดีครับผมวันนี้มีสินค้ามาใหม่นะครับผมเป็นขาตั้งไมค์นะครับ microphone stand นะครับผมมีมา2รุ่นนะครับของยี่ห้อ K&N นะครับ K&M นะครับผม2รุ่นนี้ made in Germany นะครับผมนี่ เยอรมนีแท้ๆเลยรุ่นนี้จะเป็นขาบูมนะครับผม นี่ สามารถปรับตรงได้บูมได้นะครับผม
สูงต่ำปรับสูงต่ำได้
ปรับได้นะฮะสูงต่ำ มีที่ล็อกสายไมค์ด้วยนะครับผม จัดสายให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้นะครับนี่ สำหรับตัวนี้นะครับผมราคา 1,700 บาทนะครับ
ราคาลดแล้ว
ราคาลดแล้ว 1,700 บาทนะครับผมมาดูตัวต่อไปครับผม รุ่นนี้จะเป็นขาตรงนะครับ นี่ made in เยอรมันเหมือนกันนี่ เวลาปรับสูงต่ำใช้บีบเอานะครับผมสะดวกมากเลยครับรุ่นนี้ ใช้กับไมค์ธรรมดาแสดงคอนเสิร์ตก็ได้ใช้กับไมค์คอนเดนเซอร์ก็ได้นะครับผมรุ่นนี้ดีมากเลยครับ นี่เอียง ไม่มีล้มครับรุ่นนี้ เดินชนไม่ล้มแน่นอนฮะ ศูนย์ดีมากเลยนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับราคาลดแล้วนะครับ 2,400 บาทนะครับผม made in German นะครับขาตรง ขาบูมลดแล้ว 1,700 บาทนะครับ
มีจำหน่ายสองที่
มีจำหน่ายทั้งที่ร้านโคราชมิวสิกเซ็นเตอร์นะครับนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์ร้านบุรีรัมย์มิวสิกเซ็นเตอร์นะครับผมท่านใดสนใจแวะเข้ามาดูมาชมได้นะครับขอบคุณครับ